สวัสดีเด็กๆ วันนี้พี่หมีเนยจะมาสอนเด็กๆ อ่านคำภาษาไทย
ภาษาไทย
ถ้าพี่หมีเนยพูดนำ
พูดนำ
น้องๆพูดตาม
พูดตาม
มาเริ่มกันเลย กออะกะ
กออะกะ
ทออิทิ
ทออิทิ
กะทิ
กะทิ
กอเอะบอเก็บ
กอเอะบอเก็บ
เก็บ
เก็บ
กอรออะกระ
กอรออะกระ
จอโอกอจก
จอโอกอจก
กระจก
กระจก
ขออกนอขน
ขอโอนอขน
ขน
ขน
ขออาวอขาวไม้โทข้าว
ขออาวอขาวไม้โทข้าว
ข้าว
ข้าว
ขอเอียนอเขียน
ขอเอียนอเขียน
เขียน
เขียน
คอรออัวครัว
คอรออัวครัว
ครัว
ครัว
คออะดอคัด
คออะดอคัด
คัด
คัด
คออยอคอย
คออยอคอย
คอย
คอย
จออากอจาก
จออากอจาก
จาก
จาก
จอไอใจ
จอไอใจ
ดออีดี
ดออีดี
ใจดี
ใจดี
ฉออะนอฉัน
ฉออะนอฉัน
ฉัน
ฉัน
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ชออางอช้างไม้โทช้าง
ช้าง
ช้าง
ชออุดอชุด
ชออุดอชุด
ชุด
ชุด
ชออัวยอช่วยไม้เอกช่วย
ชออัวยอช่วยไม้เอกช่วย
ช่วย
ช่วย
ซอโอนอซน
ซอโอนอซน
ซน
ซน
ดออาวอดาว
ดออาวอดาว
ดาว
ดาว
ดอแองอแดง
ดอแองอแดง
แดง
แดง
ตออะตะ
ตออะตะ
ปออูปู
ปออูปู
ตะปู
ตะปู
ตอเอาเตา
ตอเอาเตา
เตา
เตา
ถออามอถาม
ถออามอถาม
ถาม
ถาม
ทออานอทาน
ทออานอทาน
ทาน
ทาน
ทออีที
ทออีที
วออีวี
วออีวี
ทีวี
ทีวี
นอโอกอนก
นอโอกอนก
นก
นก
นออานาไม้โทนา
นออานาไม้โทนา
นา
นา
บออกอบอก
บออกอบอก
บอก
บอก
ปออาปาไม้เอกป่า
ปออาปาไม้เอกป่า
ป่า
ป่า
พออีพีไม้เอกพี่
พออีพีไม้เอกพี่
พี่
พี่
มอแอวอแมว
มอแอวอแมว
แมว
แมว
ยออายอยาย
ยออายอยาย
ยาย
ยาย
รอเอาเรา
รอเอาเรา
เรา
เรา
ลออิงอลิง
ลออิงอลิง
ลิง
ลิง
วออาดอวาด
วออาดอวาด
วาด
วาด
สออนอสอน
สออนอสอน
สอน
สอน
หออินอหิน
หออินอหิน
หิน
หิน
ออิมออิมไม้เอกอิ่ม
ออิมออิมไม้เอกอิ่ม
อิ่ม
อิ่ม
เป็นไงบ้างคะน้องๆ ยากไหม
ไม่ยาก
อย่าลืมไปฝึกอ่านกันเยอะๆนะ วันนี้พี่หมีเนยขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
เย้เย้